นิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปนะคะสำหรับไอเทมใหม่นะคะ เป็นฮาล์ฟวิกครึ่งหัวแบบที่คาดผมรุ่นยาวของเข้าแล้วนะคะ เพิ่งจัดสินค้าจัดสต็อกเสร็จรีบมาทำคลิปให้กับคุณลูกค้าถามมาเยอะมากๆ ในส่วนของฮาล์ฟวิกครึ่งหัวแบบที่คาดเปีย ร้านเราก็มีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวแล้วนะคะ แบบสั้นนิดาทำวิกทำทำวิดีโอคลิปไปแล้วนะคะ แบบสั้นก็จะมีเป็นตั้งบ่าผมตรง แล้วก็จะเป็น ลอนสวอนปลายเลยไหลนิดหน่อยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็จะมาทำในส่วนของรุ่นยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของก่อนอื่นเลยนะคะฮาล์ฟวิกครึ่งหัวไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด ยิ่งฮาล์ฟวิกครึ่งหัวแบบที่คาดเปียนะคะ ใส่ง่ายมากนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะผมสั้นแค่ไหนนะคะ หรือจะมีในส่วนของผมบางมากๆสามารถใช้ได้เลยนะคะอ่ะ นิดาจะมาอธิบายให้ฟังว่าก่อนอื่นเลยเราไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายเลย เราแค่รวบผม สมมุติว่าคุณลูกค้าผมยาวนะคะ ก็รวบผมแบบนี้ แล้วก็พับขึ้นไป อย่างนี้เนาะ พับเก็บขึ้นไปเหมือนนิดาเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผมตรงก่อนนะคะ นิดาจะทำมาความยาวกลางๆ ไม่ได้ยาวเวอร์วังอลังการ สามารถใช้ได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ ตัวนี้ความยาวประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะผมตรงยาวสลวยสวยมากรหัส หกหนึ่งสาม นะคะ นิดาขออนุญาตใส่เป็นสีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ ก็คือหลักๆเลยนะคะ ทุกรุ่นนิดา ฮาล์ฟวิกครึ่งหัวที่คาดเปียทุกรุ่นมีสามสี มีสีน้ำตาลธรรมชาติหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็น้ำตาลแดงโค้กน้ำตาลทองนะคะ ในส่วนของ ทรงนี้นิดาขอใส่สีน้ำตาลแดงโค้กก็จะแบบนี้เลย เดี๋ยวนิดามาจะไล่สีให้ดู เป็นไหมเกาหลีชนิดด้านคล้ายผมจริงมากๆนะคะ แล้วก็ไม่วางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ นี่ที่คาดเปียคือสวยมากนะคะ ด้านในของเรามีกิฟตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงท้ายทอย ท้ายทอยมีกิฟตัวนี้นะคะ กิฟเสียบ กิฟท้ายทอยให้เสียบเข้าไปตรง ตรงหลังหนังยางที่เรามัดเนาะ แล้วก็ในส่วนด้านในก็จะมีเป็นสายปรับระดับยางยืดตัวนี้นะคะ มีช่องนะคะ มีช่องให้สอดใส่ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยในเรื่องของ ปรับให้กระชับด้านหลังไม่ให้ผมด้านด้านในของเราตกหล่นลงมา แต่นิดาไม่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่านิดาผมน้อย แล้วก็นิดาลืมบอกไปว่าตรงตรงนี้ให้มัดจุกเล็กๆนะคะ ตรงนี้เนาะเวิ้งตรงนี้ให้มัดจุกเล็กๆที่จะเอากิฟตัวนี้ไปเสียบ กิฟตรงกลาง กิ๊บเสียบนะคะ หลักๆเลยฮาฟฮาฟครึ่งจะมีกิ๊บตรงกลางตัวนี้นะคะ แต่ว่านิดาไม่ได้มัด เพราะว่าคือนิดาลองใช้ทดลองใช้งานแล้ว ใส่ทั้งวันไม่มีหลุดนะคะ แต่ว่าลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าอยากให้มันแน่นมากๆอะไรอย่างนี้ก็มัดจุกเล็กๆเพื่อเอากิ๊บตัวนี้เสียบเข้าไปในตรงที่เรามัดมันก็จะทำให้แน่นขึ้นนะคะอ่ะโอเคมาใส่ได้เลย <laughs> คือไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายรีบวันรีบเร่งแต่งหน้าเสร็จใส่เลยจ้าอ่ะนี่นะเราคาดไปเลยปุ๊บเนี่ยนิดาก็ลูดไปแบบเนี้ยเห็นไหมคะตรงจะรู้สึกว่าไอ้ตรงกิ๊บเสียบตรงเนี้ยมันก็จะล็อกผมเราไปในตัวมันก็ไถไปกับผมเรา มันก็ล็อก คือไม่หลุดนะคะด้านหลังนิดาก็แทบจะไม่ได้ <laughs> ดึงดึงกิ๊บไอ้ตัวท้ายทอยลงมาเสียบเข้าไปตรงเอ่อ ตรงที่นิดาให้ดูเมื่อกี้เนาะที่เรามัดหนังยางอ่ะเรียบร้อยคุณลูกค้าค่ะเป็นอันเรียบร้อยในการใส่ฮาวิกครึ่งหัวแบบเปียคาดนะคะแบบคาดเปียนะคะแบบที่คาดเปียนะคะอ่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะประมาณนี้ ความยาวห้าสิบเซนติเมตรนะคะนี่ ถามว่าหนักไหมล้างหัวไหมไม่หนักไม่ล้างคือสบายหัวมากนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเออฉันรู้สึกฉันไม่ชอบอะไรหนักๆก็ใส่ได้นะคะใส่ได้นะใส่ไป ออกงานใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไม่ว่าเราจะใส่ไปที่ไหนอะไรยังไงกลางวันกลางคืนได้หมดเพราะว่าไหมที่ร้านเป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีความเงาวิ้งคล้ายผมจริงมากๆนะคะคล้ายผมจริงมากๆอ่ะเป็นอันเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ฮาฟวิกที่คาดผมเปียผมตรงรุ่นหกหนึ่งสามนะคะรุ่นนี้ชื่อรุ่นหกหนึ่งสามเป็นผมตรงนะคะ ความยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ อ่ะประมาณนี้นิดาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคือระดับกลางๆนะคะไม่ได้ยาวหรือไม่ได้สั้นจนเกินไปคือสวยมากคุณลูกค้าดูสิ เห็นไหม อันนี้นิดาเลือกสีน้ำตาลโค้กเพราะว่าให้มันแมทกับสีผมจริงด้านหน้ามากที่สุดเนาะคุณลูกค้าที่มีสีอ่ะเดี๋ยวนิดาให้ดูสีเลย มีสามสีด้วยการรหัสหกหนึ่งสามนะคะผมตรงยาวอันนี้สีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลธรรมชาติก็ได้บางร้านเรียกสีน้ำตาลดำคือสีเดียวกันนะคะน้ำตาลดำน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มมันจะไม่ได้ดำทึบนะคะเนี่ยเวลาเจอแสงมันจะออกสีแบบไม่ได้ดำทึบเนาะก็จะประมาณนี้ลูกค้าที่มีผมสีดำใช้รุ่นใช้สีนี้ได้นะคะสีน้ำตาลธรรมชาติหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็สีน้ำตาลทองคือโทนนี้นะคะ เห็นไหม คือไหมนุ่มสวยมากนะคะ นี่สามสี น้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้ม น้ำตาลทอง แล้วก็น้ำตาลแดงที่แม่ค้าใส่นะคะ น้ำตาลแดงโค้กนะคะ หรือบางร้านเรียกสีช็อกโกแลต คือมันคือจริงๆมันเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าขาอ่ะรุ่นนี้รหัสหกหนึ่งสามนะคะ รหัสหกหนึ่งสาม ราคาระบบโอนเงินสี่ร้อยบาท ถูกมากแม่ ระบบโอนเงินสี่ร้อยบาทถ้วน ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี คุณลูกค้าฟังดีๆ ระบบโอนเงินสี่ร้อยบาท ส่งฟรีนะคะ ฟังไม่ผิดเลย ค่าส่งตอนนี้ปาไปจะห้าสิบบาทแล้ว เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าซื้อสินค้าเพียงสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ และระบบเก็บปลายทางคุณลูกค้ากลัวว่านี้ร้านนิดาจะไม่ส่งของหรืออะไรยังไง เอาที่คุณลูกค้าสบายใจ ถ้าสะดวกเก็บปลายทางบอกนิดาได้เลยว่านิดาขอเป็นเก็บปลายทาง ขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ เก็บปลายทางทางขนส่งเขามาบวกเพิ่มทางร้านนิดานะคะ บวกทางร้านนิดา นิดาไม่สามารถที่จะเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่ได้เลยนะคะ ขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ สรุปง่ายๆคือระบบโอนเงินสี่ร้อยถ้วน ระบบเก็บปลายทางสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ รหัสหกหนึ่งสามนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ผมบางผมงอก ผมสั้นแค่ไหนสามารถใช้รุ่นนี้ได้เลย ฮาฟวิกครึ่งหัวที่คาดเปียนะคะ ผมตรงรหัสหกหนึ่งสาม มีสีน้ำตาลแดงโค้ก น้ำตาลทอง อ่ะ น้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มนะคะ อ่ะ นี่เลย จำรหัสให้ดีๆนะ รุ่นนี้รหัสหกหนึ่งสาม อันนี้ดาขอเปลี่ยนรุ่นเลยนะคะ รุ่นยาวนิดาทำมาสองแบบนะคะ เป็นตรงกับร่อนนะคะ นี่สวยมากนะคะ ไหมก็คือ โอ้โห สามารถรีดได้นะ คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวนิดาจะมา สอน นิดาจะมาสอนขั้นตอน จะมาสอนเอ่อวิธีการดูแลรักษาท้ายคลิปเนาะ ขอใส่รีวิวก่อน อ่า รุ่นนี้เป็นรุ่นผมรอน มันจะเป็นรอนช่วงปลาย คุณลูกค้าจะเห็นว่ามันจะดัดช่วงปลายปลาย นิดาทำมาแบบดัดแบบกลางๆ ไม่ได้เยอะ เยอะมากนะคะ แล้วก็เขาจะไล่ระดับซอยสไลด์นะคะ ซอยสไลด์ อ่า แล้วก็ถักเปีย อันนี้นิดาขอใส่เป็นสีน้ำตาลทองให้ดูเนาะ จะได้ดูเฉดสีเยอะๆ ด้านในเหมือนกันเลย มี มีตัวนี้ แล้วก็มีที่เสียบด้านหลังตรงท้ายทอยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นสายปรับระดับนะคะ อ่ะ ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ได้เลย ไม่ยากนะคะ อันนี้รหัสหกหนึ่งสี่นะคะ ลืมบอกรหัสไป รหัสหกหนึ่งสี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนิดาให้ดูด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะยาวประมาณนี้เนาะ อ่ะ ปึ๊บ ส่วนลอนนิดาขออธิบายนิดนึงลอนจริงๆลอนมันหวีได้เซตทรงได้หลายแบบหลายสไตล์เนาะอ่ะเดี๋ยวหวีให้ดูอันแรกเลยปึ๊บ ก็อันนี้เป็นหวีแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยหวีลงมาเรียบๆมันก็จะเป็นลอนประมาณนี้มันจะเป็นลอนเหมือนกับว่าดัดลอนไล่ระดับนะคะดัดช่วงปลายแต่เขาซอยไล่ระดับนั่นเองนะคะมันก็จะฟิลประมาณนี้นะคะ นี่ ทีนี้ถ้าลูกค้าอยากแบบอ่ะฉันอยากให้มันตวัดเข้าสิอ่านี่นะคะ หวีได้เหมือนกันจับมาแบบนี้นะคะปึ๊บ ก็ลองลองหวีเซตดูนะคะหวีเซตดูหวีลงมาก่อนอ่ะอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะคะ หวีแบบอย่างนี้เลยนะคะ ลองตวัดเข้า ปึ๊บ นี่มันก็จะแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นลอนแบบ ตวัดเข้าเห็นไหมคะ เราลองหวีบ่อยๆมันก็จะเซตทรงของมันง่ายขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเพราะว่าพวกวิกผมลอนเนี่ยเรายิ่งหวีเซตทรงล็อกทรงเขาบ่อยๆเขายิ่งจะแบบ เอ่อล็อกทรงไปในตัวนะคะ นี่ลองลองใช้มือตวัดช่วยดูปึ๊บนี่เห็นไหมคะ นี่เนี่ยทำแบบตวัดให้มันเข้ามา ประมาณนี้เห็นไหมคะมันก็จะเรียงตัวเซตทรงสวยขึ้นนะคะ อ่ะรุ่นนี้นะคะรหัสหกหนึ่งสี่เป็นดัดลอนปลายนะคะดัดดัดลอนปลายไล่ระดับก็จะฟิลประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวจริงๆห้าสิบเซนติเมตรเหมือนกันแต่ว่าแบบลอนพอเราหวีจับลอนแล้วมันจะเด้งขึ้นนะคะมันก็จะแบบแอบสั้นกว่าผมตรงแต่จริงๆเราทำมาความยาวเท่ากันเนาะ เอาเป็นว่าเราก็ห้าสิบเซนเท่ากันละกันแต่ว่าแบบลอนมันอาจจะดูสั้นกว่าแบบตรงนะคะ นี่เห็นไหม อืม ประมาณเกือบหน้าอกเนาะถ้าแบบตรงก็หน้าอกแต่ว่าแบบลอนก็เกือบหน้าอกเพราะว่าลอนมันเด้งขึ้นนะคะ นี่รหัสหกหนึ่งสี่นะคะรหัสหกหนึ่งสี่ ใครชอบแบบลอนทรงหวานๆก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยมีสามสีเช่นกันนะคะ สามสีเหมือนกัน มีสีที่แม่ค้าใส่น้ำตาลทองนะคะน้ำตาลประกายทอง เห็นไหม อ่ะแล้วก็สีน้ำตาลแดงโค้ก อันนี้น้ำตาลแดงโค้กนะคะ อันนี้น้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงโค้ก แล้วก็น้ำตาลทองนะคะ ลูกค้าที่มีผมสีดำใส่สีน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มได้เลยนะคะอ่ะชื่อรุ่นทวนอีกรอบนึงชื่อรุ่นรุ่นนี้รหัสหกหนึ่งสี่นะคะ เป็นแบบรอนนะคะ เป็นแบบรอนคลายนะคะ รอนคลายไล่ระดับนะคะ บอกชื่อรุ่นก็ได้รหัสหกหนึ่งสี่แบบรอนนะคะ วันนี้ดาก็จะรู้เผื่อลูกค้าโทรเข้ามาสั่งเนาะอ่ะนี่นะคะ ราคาเท่ากันค่ะ รุ่นยาวราคาระบบโอนเงิน สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทาง สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ในส่วนของอย่าลืมนะคะ ในส่วนของการดูแลรักษาสำคัญมากนะคะสำคัญมากนะคะ อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเลยนะคะอ่ะก็จะมีเป็นในส่วนของน้ำยากับอ่าน้ำยากับหวีนะคะ น้ำยากับหวี ตัวนี้น้ำยาใช้ยังไงเอ่ย น้ำยาฉีดเข้าตัว ผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ฉีดเข้าตัวผลิตภัณฑ์ช่วยในเรื่องของมันจะทำให้เส้นไหมหวีง่ายขึ้นมากๆนะคะ ฉีดเข้าไปเลย สมมุติว่าเราใช้ทุกวันเราก็ฉีดวันละหนึ่งครั้งก็ได้ก่อนหวีนะคะ ฉีดเข้าไปปุ๊บให้แบ่งมาเป็นช่อเล็กๆให้ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนแบบนี้นะคะ เราข้อห้ามข้อห้ามเด็ดขาดอย่าไปหวีบนลงล่างแรงๆแบบนี้ห้ามเด็ดขาดเลย ไม่งั้นปลายมันจะฟูฝอยเร็วนะคะ ให้แบ่งเป็นช่อเล็กๆฉีดน้ำยาใส่ก่อนนะ แบ่งเป็นช่อเล็กๆให้หวีจากปลายค่อยๆไล่ขึ้นไปใจเย็นๆนิดนึงนะอ่ะนี่ ค่อยๆหวีน้องเขานะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้นานมากๆเลยนะคะ ถ้าเราดูแลถูกวิธีนะคะอ่ะราคาอุปกรณ์นะคะ หวีตัวนี้นะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ หวีเจ็ดสิบบาท หวีต้องเป็นหวีแปรงซี่แหลมๆแบบนี้นะคะ น้ำยาขวดใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ขวดเล็กแปดสิบบาทนะคะ ขวดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ขวดใหญ่สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะคะ ขวดใหญ่คือคุ้มมากนะคะ ขวดเล็กแปดสิบ ขวดใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบ หวีเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อคู่กับพวกวิกผมนะคะ ก็คือเราส่งให้ฟรี แต่ว่าถ้าลูกค้ามาซื้ออุปกรณ์แยกเนี่ย จะมีค่าจัดส่ง สี่สิบบาทนะคะ ถ้าซื้อร่วมกับวิกก็คือส่งให้ฟรีไปเลยค่ะนะคะ ในส่วนของการทำความสะอาดชะล้าง ใช้สินค้าประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ค่อยทำความสะอาดโดยแชมพูก็ได้นะคะ ใช้แชมพูก่อน เอาเอ่อน้ำใส่ตัววิกนะคะ ใส่เลยนะคะ ก็พยายามอย่าให้มันโดนที่คาดเปียเนาะ ที่คาดเปียให้ให้ใส่ช่วงแบบเอ่อช่วงช่วงช่วงล่างช่วงกลางลงมาปลายก็ได้นะคะ ฉีดน้ำใส่แล้วค่อยๆเอ่อใช้แชมพูนวดนวดเบาๆ ขยำขยำเบาๆ แล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็ เอ่อเอาครีมนวดมานวดอีกรอบนึงเพื่อที่จะให้เส้นไหมมันลื่นนะคะ นวดเสร็จก็ล้างน้ำออกตามปกติได้เลยนะคะ เราก็ผึ่งให้แห้งเองโดยธรรมชาติ ฮาฟวิกที่คาดเปียอย่าให้น้ำโดนที่คาดเปียนะคะ คือจริงๆแล้วตามหลักแล้วที่คาดเปียเขาจะใช้กาวยึดไว้ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆ มันอาจจะทำให้กาวละลายได้เร็ว มันอาจจะชำรุดเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันโดนน้ำนะคะ โอเค ถ้าเกิดลูกค้าดูคลิปนี้แล้วสนใจเป็นฮาฟวิกครึ่งหัวแบบที่คาดเปียสวยอลังการงานสร้างดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ผมตรงรหัสหกหนึ่งสามนะคะ ผมรอนรหัสหกหนึ่งสี่ มีสามสีด้วยกัน สีน้ำตาลธรรมชาติหรือสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลแดงโคก น้ำตาลทองนะคะ ระบบโอนเงินสี่ร้อยบาทถ้วน เก็บปลายทางสี่ร้อยยี่สิบบาท ช่องทางการสั่งซื้อ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยเข้าไปตรงเพิ่มเพื่อน แล้วก็แอดไลน์ที่เบอร์โทร แล้วก็พิมพ์เบอร์เข้าไป ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรืออาจจะเมมชื่อนินิดาวิกที่เบอร์โทรก็ได้นะคะ เผื่อมันขึ้นเนาะ แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ถ้าลูกค้ามี Facebook ลูกค้าพิมพ์ไปพิมพ์ตรงค้นหาว่านิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่น นิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่น มันก็จะขึ้นหน้าเพจของร้านนิดาก็ไปกดถูกใจกดหรือกดติดตามนะคะ แล้วสามารถส่งข้อความไปที่ ข้อความที่เพจได้เลยว่าสนใจรุ่นรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อง่ายๆเลยนะคะ ยังไงนิดาวิกก็ขอฝากนะคะ ขอฝากร้านเล็กๆของนิดาด้วยนะคะ ก็จำหน่ายอุปกรณ์วิกเกี่ยวกับวิกผมโดยตรงเลยนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งจังหวัดขอนแก่น เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ช่วง ห้าโมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืน หยุดทุกวันจันทร์นะคะ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดถ้าไม่ สะดวกมาที่หน้าร้านก็โทรสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือเข้าไปดูสินค้าที่เพจ Facebook นิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้นิดาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านสุขภาพแข็งแรงดูแลร่างกายให้ดีๆนะคะ สุขภาพสำคัญที่สุดและความสวยก็สำคัญเช่นกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ